สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณงามแสง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการตลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของกองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในรอบประจำสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมิถุนายน เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการภายใต้แผนงาน เครือข่ายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของอาเซียน หัวข้อ การป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ในสถานประกอบการในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางสุภีศรีทองทาบ พร้อมด้วยนายธนัทช่างสาร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการภายใต้แผนงาน เครือข่ายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของอาเซียน ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล และเป็นผู้แทนประเทศไทยนำเสนอหัวข้อ การป้องกันและควบคุม เอช ไอ วี เอดส์ในสถานประกอบการ ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ให้ประเทศสมาชิกอาเซียนได้รับทราบ โดยมีนายณัชยวงศ์สงวนชัยกิจ ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ ร่วมประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน และนำไปสู่การพัฒนาแนวทาง เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาและการทดสอบ เอช ไอ วี ในสถานที่ทำงานระดับอาเซียนต่อไป และข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการ จัดทำสื่อการเรียนการสอน และฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในศูนย์เด็กเล็ก เพื่อรองรับการเปิดทำการอีกครั้ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ ยังคงปิดทำการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยอยู่ คณะครูพี่เลี้ยงได้จัดทำสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ในรูปแบบคลิปวิดีโอ ส่งให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้รับความรู้ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กปฐมวัย ก่อนการเปิดทำการเรียนการสอนอีกครั้ง ทั้งนี้ ศูนย์เด็กเล็กทั้งสองศูนย์ได้ดำเนินการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ และดูแลทำความสะอาดสถานที่และอุปกรณ์การเรียนการสอนภายในห้องเรียน และสภาพแวดล้อมภายในศูนย์เด็กเล็กอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ให้มีความพร้อมและปลอดภัยมากที่สุด เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและเด็กปฐมวัย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดรับเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยอีกครั้ง และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่สอง ของเดือนมิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel ของกองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ